ครับ เดินทางกับทีมงานสายเชื้อครับ
เฮ้ย
ทีมงานสายเชื้อพาผมเดินทางไปไหนไม่รู้ครับตอนนี้
ท่านไปรีสอร์ทตอนนี้
ท่านเจนกับท่านโอ๊ตนะครับ พาผมนั่งรถมาด้วย ยังไม่บอกเขาว่าจะพาไปไหนครับ
เอาไปเซอร์ไพรส์
แต่เส้นทางนี่คุ้นๆ ครับ ถ้ามากลางคืนนี่ผมรู้สึกว่าผมจะตัวเบากลับมาครับ <laughs> ไม่รู้พาไปไหนครับ เดี๋ยว
พาไปขายฝัน
ขายฝันเหรอ ขายฝันอีกแล้ว
ขายน้ำ
ครับ มีรถนำขบวนด้วยครับแม่ ยังไม่ได้เปิดไซเรนนะข้างหน้านะ เสี่ยสิทธิ์ เสี่ยสิทธิ์เป็นคนขับครับ นำทางอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าพวกเราจะไปไหนกันครับ
เรื่องแหมาเลย มาปลา
เออ ไม่ได้เอาแหมาด้วยปะ
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงจุดหมาย
เก็บภาพบรรยากาศไง ข้างทาง เออ พาคนงานกัมพูชามาแวะเลี้ยงข้าวก่อน
เรียนเลย
អត់លុយอะបងឯង
អត់លុយទេ
ទៅกินน้ำตกข้างหน้านี้
ตกข้างหน้านี่ ในหัว
เออ ในหัวน้ำตกข้างหน้านี่
นี่ตรงกลางนี่
អត់ได้เรื่องเต้นี่
วันนี้ได้ทิปเยอะ วันนี้
<laughs>
ผู้ชายมาเลี้ยงวันนี้ มาเข้าครับกินเที่ยวเลย
ได้ไปมาทรายนะ
เราเคยได้สองคำกินเที่ยวมาเลย ไม่ได้กินมาม่าอยู่ห้อง
เออ ได้ทางอยู่ห้อง ไม่มีสาวให้เลี้ยงเลย
รักสาว รักสาว
เอ้ย เรียกรักสาว
รักสาวหมดเลย
โอเค ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ แม่วางปูน มาม่า มาม่า โคตรเด็ดเลย เครื่องให้ด้วย เป็นงานเป็นการทั้งหมดแหละ
จวด จวด
เออ ทีเด็ด เหมือนแจกซองยาเลย โอ้ ประสิทธิ์แบงเดียวเขาเว้ย
ทนรอไม่ได้
อดทนรอไม่ได้เหรอ
ร้านมอไซค์ร้านข้าว